สิ่งที่จะทำให้ความฝันเป็นความจริง นั่นคือการลงมือทำใช่ปะ และตัวช่วยที่จะทำให้เราลงมือทำก็คือ สาม เคล็ดลับ ปรับทางรอดให้กับธุรกิจนะคะ ด้วยการตลาดบนออนไลน์แรกนะคะ
อันดับ
เราอะจะต้องโฟกัสเลือกทำเลบนออนไลน์ก่อน ว่าธุรกิจของเรา ร้านค้าของเรา เราจะจับจองทำเลออนไลน์เนี่ย ทำเลไหน ทำเลบนออนไลน์ก็มีหลายทำเล มีทั้ง Facebook ใช่ปะ มีทั้ง ไอ จี ใช่ไหม มีทั้งเว็บไซต์บน Google ใช่ไหมคะ มีทั้ง TikTok มีทั้ง YouTube มีทั้ง ไลน์ Shop ช่องทางบนออนไลน์มีหลายทำเลมาก เพราะฉะนั้นมีอะไรอีก Shopee Lazada ใช่ไหม รวมถึงแบบ Delivery ต่างๆ จับจองพื้นที่ทำเลที่อยู่บนออนไลน์ ให้ได้คือเคล็ดลับข้อที่สอง
เนี่ย
เลือกใช้สื่อโซเชียลมีเดีย การที่ทุกคนนะคะ มีเพจของตัวเอง การออกมาสร้างตัวตน การออกมาให้ความรู้ การออกมาแบ่งปันสิ่งที่ตัวเองรู้ให้กับผู้คน ก็ทำให้คนรู้จักแหละ ทำให้คนเห็นแล้ว เหมือนอย่างที่ทีน่าพูดเมื่อกี้ว่า เราไม่จำเป็นต้องทำให้คนเป็น เป็นแสนเป็นล้าน รู้จักและรักเรา แต่เราแค่ทำให้คนกลุ่มหนึ่งที่ ที่เขาอยากมีความรู้เรื่องเนี้ย แล้วเขาชอบเรา เขาได้ความรู้ เอาไปเปลี่ยนแปลงธุรกิจของเขา เอาไปเปลี่ยนแปลงร้านค้าของเขา เอาไปเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เขาทำอยู่ให้มันดีขึ้น ไม่ว่าเขาจะเรียนฟรี หรือเรียนฟรีหน้าเพจ หรือเขาจะลงเรียน ก็ดีหมด ทุกอย่างก็ดีหมด ถูกไหม นะคะ ข้อสามคือสร้างตัวตน
อัน
ทำให้คนรู้จัก ทำให้เราเป็นพรีเซนเตอร์นะ เดือนนี้พิเศษมากนะ ทีน่ามีแบบ Big Thank Sale นะคะ มีโปรโมชั่นขอบคุณสำหรับแฟนเพจ สำหรับทุกคนนะคะ ที่ติดตามทีน่าอยู่นะ โปรแบบนี้ไม่เคยมีมาก่อน แล้วก็ครั้งหนึ่งนะ จะจัดแค่พิเศษแบบนี้แค่ครั้งเดียว มีโปรอะไรบ้าง อันนี้เป็นโปรแพ็ค สามคอร์สนะ อันนี้เป็นคอร์สออนไลน์ ลงคอร์สออนไลน์ สาม คอร์สนะคะ สำหรับทุกคน ทุกคนนะ ทำเพจก็ต้องยิงแอด แล้วก็ต้องมี ไลน์ โอ เอ เอาไว้สำหรับเวลาลูกค้าทักมานะคะ และที่สำคัญ ไลน์ เขาก็มี ไลน์ My Shop นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราทำออนไลน์อะ ยังไงซะเราก็ต้องติดอาวุธ ต้องติดปีก ให้กับร้านค้า ให้กับธุรกิจของเรา จากราคาเต็มนะคะ หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย บาท เหลือ สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ บาท และพิเศษมากไปกว่านั้น คุณยังได้คอร์ส Google My Business เพราะฉะนั้นเท่ากับว่าจ่าย สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ แทนที่จะได้ สาม คอร์สใช่ปะ คุณได้ สี่ คอร์สอ่ะ จ่าย สาม ได้ สี่ มีที่ไหนอ่ะ มีแค่โปรนี้โปรเดียวนะ จ่าย สาม ได้ สี่ แล้วที่สำคัญนะคะ ทุกคอร์สที่น่าจะให้พิเศษเลย อันนี้นะคะ เป็นสมุด สมุดโน้ต Follow your dreams มีทั้งปฏิทิน มีทั้งโน้ต ขนาดก็พกพาง่ายนะคะ อยากรู้รายละเอียดเรื่องคอร์ส เรื่องโปรโมชั่นสิ้นปีนี้นะคะ ทักไปสอบถามได้ที่ ไลน์ แอดโค้ชถาที่อยู่ข้างล่างตรงนี้นะคะ โปรโมชั่นดีๆแบบนี้ ราคาดีๆแบบนี้ ทีน่าตั้งใจทำมาเพื่อเป็นของขวัญให้กับแฟนๆทุกๆคน ให้กับ เอฟ ซี ทุกๆคนนะคะ วันนี้ทีน่าไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ